สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
อสิปัตตวนนิรยะ เป็นนรกขุมหนึ่งที่มีชื่อเรียกอีกอย่างว่านรกป่าดาบ สัตว์นรกทั้งหลายยังมีอกุศลเหลืออยู่นั้น ถึงแม้พ้นจากนรกป่างิ้วแล้ว ก็ยังไม่หลุดพ้น ยังต้องไปเสวยทุกข์ต่อไป คือถูกเบียดเบียนอยู่ในนรกป่าไม้ใบดาบ ซึ่งตั้งอยู่ติดต่อกับซิมปริวนะนรก สัตว์นรกจะถูกบังคับให้เดินเข้าไปในป่าที่มีต้นไม้และใบไม้เป็นดาบและหอกที่คมกริบ เมื่อเดินไปในป่า จะมีลมจะพัดพาใบไม้เหล่านั้นปลิวว่อนลงมาบาดร่างกาย ทำให้เนื้อหนังฉีกขาดจนเห็นกระดูก นอกจากนั้นยังมีเหล็กแหลมและหอกที่คอยทิ่มแทงสัตว์นรกอย่างต่อเนื่อง นรกขุมนี้มีไว้สำหรับลงโทษผู้ที่ทำบาปอย่างร้ายแรง เช่น ผู้ที่ชอบทำร้ายผู้อื่นให้บาดเจ็บ หรือผู้ที่ยุยงให้เกิดความแตกแยกและทำร้ายกัน สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับขอความสุขความสวัสดีจงมีกับท่านผู้ชมที่กำลังชมคืนเล่าผีในค่ำคืนนี้นะครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นครับและค่ำคืนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวกับ แม่ซื้อนะครับเธอได้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับเธอชื่อ น้อง
ธนัญญา
ธัญญา
ธนัญญา
ธนัญญาแม่ ชื่อเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เรียกยากนะ <laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวกับแม่ซื้อนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานานหรือยัง
อ่าเมื่อ เจ็ดปีที่แล้วค่ะ
โอ้เจ็ดปีครับไม่นาน่ไม่นานไม่ไม่นานไม่
ใช
โอเคเชิญครับ
ค่ะก็คือหนูอ่ะคลอดลูกคนที่สองใช่ไหมคะแต่หนูขอเท้าความนิดนึงว่าอ่าก่อนที่จะตั้งท้องน้องเนี่ยหนูมีการแบบว่าคุมทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยู่อยู่ดีๆหนูไปเที่ยววัด ไปเที่ยววัด วัดหนึ่งที่อยุธยาก็คือไปไหว้พระทำบุญปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วมีพระท่านหนึ่ง
รูปหนึ่ง
ใช่มีมีพระรูปหนึ่งค่ะเขาก็ เดินมาบอกหนูว่า เขารออยู่นะ เขาอยากมาเกิดกับเรา แต่ตอนนั้นก็คือเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้บรรลุนิติภาวะมากก็คือเพิ่งจะยี่สิบต้นๆนะคะ ยังไม่ได้แบบพร้อมที่จะมีคนที่สองหรือคนที่สามก็คือแบบคนเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็กลับมาก็ไม่ได้คิดอะไร ทีเนี้ยลูกคนแรกอะค่ะเขาจะชอบพูดว่าแม่ ดูน้องสิ คือหลังจากกลับมา ตรงนั้นนะคะพูดตลอดแม่ เรียกน้องสิ ก็คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้ว่าเขาเห็นจริงหรือเปล่า
อือฮึ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์คือเด็กมันก็มีจินตนาการนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ย
เป็นไปได้อืม
ใช่มันมีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งหนูก็อ่ะโอเคก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเด็ก และทีเนี้ย อยู่ๆก็คือ มีอาการ แพ้รุนแรง
อืม
คืออยู่ๆก็คือแพ้อ้วกเหมือนอาการเหมือนคนท้องปกติอะค่ะซึ่งเราก็ ทานอ่าหนูฉีดยา แล้วหนูอะเป็นคนเป๊ะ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 ตลอดคือโอกาสมันจะพลาดมันก็น้อยมาก ทีเนี้ยหนูแพ้แรงมากจนแบบ เข้าโรงพยาบาลนะคะก็คือกินอะไรไม่ได้เลยก็คือพอตรวจแล้วก็คืออ่ะโอเคตั้งครรภ์กินอะไรไม่ได้เลยแพ้อ้วก เหมือนเหมือนเหมือน กินอะไรไม่ได้จนต้องให้น้ำเกลือค่ะ
อืม
ใช่และทีนี้แพ้หนัก
แพ้หนักแพ้หนัก อืม
และทีเนี้ยค่ะ อ่า เพื่อนหนูอ่ะเขาก็รู้จักกับ พระท่านรูปหนึ่งที่วัดวัดกู้ค่ะก็เลยแบบไปดูดวงให้
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเออแบบ คนที่บอกว่ารอเขามาเกิดแล้วนะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งตัวเราก็กลัวตอนนั้นเนาะพอกลัวเสร็จหนูก็อ่ะโอเคมาได้ถ้าแบบในเมื่อมาแล้วเลือกที่จะมาแล้วก็ โอเคหนูหนูรับ สักพักหนึ่งพอถึงเวลาคลอดน้องแล้วอะค่ะ น้องก็ไม่ได้แข็งแรงน้องต้องอยู่แบบคลอดก่อนกำหนดอยู่ ไอ ซี ยู อย่างเงี้ยเป็นสิบวันเลย
น้ำหนักไม่ถึงเหรอ
ใช่ค่ะน้ำหนักน้ำหนักประมาณสองโล
โอ้
ใช่
อืม
ก็คือไม่มีแรงแบบหนูคลอดเองไม่มีแรงออกมาต้องแบบหมอต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
ก็คืออยู่ ไอ ซี ยู และทีนี้หนูก็ เลี้ยงน้องด้วยก็คือยอมออกงานเพื่อจะมาเลี้ยงเขาด้วยตัวเองเพราะว่าสงสารเขาเพราะตัวเขาเท่าขวดโค้กเองอะค่ะขวดโค้กสิบเจ็ดบาทเวลาอุ้มอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
คือตัวเล็กมากเสร็จแล้วพอเขาเริ่มได้สักหกเดือน หนูอะก็ทำปกติเลยอ่าล้างจานทำความสะอาดบ้านปกติแล้วมีคืนนึงที่เป็นคืนก่อนวันพระ ช่วงประมาณสักหกโมงเย็นช่วงโพเพอะค่ะ หนูก็เอาลูกอะเมื่ออ่าที่บ้านเขาจะเป็นคนแถบโซนอีสานใช่ไหมคะเขาจะผูกเปผูกเปผ้าขาวม้าค่ะสร้างอู่ไว้ อ่าลูกหนูก็นอนอยู่บนเปล พอนอนอยู่บนเปลลูกหลับเสร็จหนูก็ไปล้างขวดนมหุงข้าวทำกับข้าวซึ่งถ้าเราหันหน้ามองไปอ่ะเรายังเห็นเปลลูกเราอยู่ทีนี้หนูก็ทำปกติเลยล้างจานปกติสักพักหนึ่งหนูแบบ เอะใจว่าหนูได้ยินเสียงเหมือนเหมือนเปมันแกว่ง อ่ะลูกเราตื่นหรือเปล่าแบบเด็กกระดุกกระดิกหรือเปล่าพอหนูหันไปอ่ะ จังหวะที่หันไปก็คือเป็นเงาผู้หญิงแขว่งเป หนูก็เลยหันมาตั้งหลักก็คือตอนนั้นอ่ะเราแบบ จิตเราไปแล้ว หันใหม่ ทีนี้หันใหม่ไม่เห็นแต่ว่าเปแกว่งซึ่งลูกเราไม่ได้กระดุกกระดิกตัวเลยแล้วลูกเรานอนหลับอยู่แบบหลับสนิทเราก็เออลูกแบบพลิกตัวหรือเปล่าแล้วเราไม่เห็นหรือเปล่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เดินไปดูปกติ พอเรากลับมาล้างจานอีกรอบนึงอะค่ะ หนูหันไปอีกหนูก็เห็นอีกแบบเดิมซึ่งเป็นเงาผู้หญิง ทีนี้ในใจหนูคิดแล้วว่ามันมันเริ่มไม่ใช่แล้วเพราะว่าหนูอยู่บ้านคนเดียวแล้วบ้านเนี้ยมันเป็นมันเป็นบ้านเช่าเราไม่รู้แบบ ที่มาที่ไปด้วยนะตอนนั้นคือเราก็กลัวเนาะ เสร็จแล้วอะค่ะอ่าหนูก็ ไม่เชื่อแล้วก็มานั่งพอแฟนกลับมาจากเลิกงานนะคะมานั่งเล่าคุยกันกับแฟนว่าแบบหนูเห็นแบบนี้นะอย่าทิ้งให้อยู่คนเดียวได้ไหมเพราะว่ากลัว อ่ะ พอตอนคืนหนูหลับ แล้วช่วงแบบ เขาเรียกว่าหลับสนิทหรืออาจจะแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ แล้วก็คือเห็นผู้หญิงยืนอยู่มุมห้องยืนมุมห้องเลยนะหนูก็อ่ะไม่ไม่น่าจะปกติแล้ว หนูก็กลัวมากทีนี้เช้ามาค่ะหนูก็มานั่งคุยกับแฟนอีกว่าหนูไม่อยากอยู่แล้วนะหนูเจอแบบนี้
อือฮึ
อ่ะ ด้วยความที่ไม่สบายใจหนูก็เลยไปวัดที่หนูบอกว่าอ่าว่าเพื่อนหนูดูดวงให้
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องตกใจนะ
อันนี้คือวัดที่แถวอยุธยา
วัด อ่าวัดกู้ค่ะวัดที่เพื่อนไปดูดวง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเขาอ่าไม่ต้องตกใจนะ เขาเขามาดูแลลูกให้
อืม
ซึ่งณตอนนั้นเราก็แบบไม่ได้อยากให้ใครมาดูแลลูกเราอะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องกลัวก็คือปล่อยเป็นปกติไปเลยและทีนี้มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งคือ ลูกหนูว่ามันติดเปหนูเอาลูกไปนอนคือต้องยกเปขึ้นไปนอนบนห้องซึ่งมันเป็นเปแบบเปผูก ผูกกับไม้ที่เขาเขาปู่เขาตอก เหมือนคนต่างจังหวัดเขาทำที่มันเป็นอู่ใหญ่ๆแล้วก็เอาผ้าขาวม้าผูก
อืม
ลูกหนูก็ร้องไม่หยุดเลย ทีนี้หนูก็เอาเลยเอาลงเปอะแขว่งนอน อ่ะพอเขาหลับเสร็จหนูก็ไปทำของหนูปกติแล้วอยู่ๆอ่ะ อ่าเหมือนหนูชงนมแล้วเหมือนมีคนปัดมือ ปัดมือไปทางเปอะคือเหมือนกับว่านมอ่ะขวดนมอะค่ะกระเด็นไปทางเป พอกระเด็นไปทางเปเสร็จหนูก็ต้องไปเก็บตรงเปใช่ไหมแล้วหนูก็เอะใจหนูก็อุ้มลูกหนูมาพอหนูอุ้มลูกหนูเสร็จ เปอะค่ะผ้าผูกเปอะ หลุดทั้งสองข้างเลยก็คือ พอมันหลุดแรงอะ เราก็คิดในใจว่าถ้าสมมติ มันไม่ ไม่เกิดเหตุการณ์ตรงเนี้ยลูกหนูร่วง แน่ๆ
อืม
คือน้องอาจจะไม่อยู่กับเราแน่ๆเพราะว่าน้องไม่แข็งแรงด้วย ใช่ค่ะหนูก็เลย ก็เลยแบบเชื่อตรงนี้ ว่าเออเขาคอยดูแลลูกเรานะต่อให้เขาจะแบบ ไม่ได้ ไม่ได้มาในรูปแบบที่แบบเราสัมผัสได้ก็เถอะ
อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เรื่องหนึ่งที่ เกิดขึ้นกับตัวเอง
ตอนที่เห็นเป็นเป็นเงาเนี่ยเป็นเป็นเงาในลักษณะแนวนอนงี้ป่ะหรือเป็นแนวตั้งสมมุติอย่างเงี้ยเอามือ แล้วเนี้ยเป็นเงาดำเป็นแนวตั้งเงี้ย
เป็นแนวตั้งค่ะใช่
อ๋อเป็นคือคือเป็นรูปทรงขอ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 งคน
ของผู้หญิง ใช่ค่ะ
แต่เป็นเป็นสีดำเป็นเงาสีดำโอ้อ๋อ
ใช่ ซึ่งตอนแรกหนูก็คิดว่าตักว่ะเพราะเวลาเราแบบหันไปอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น
อืม
ผมเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือสองรอบก็คือไม่ได้หันเร็วทั้งสองรอบแต่ค่อยๆหัน
อ่ะ อ่า
เพื่อที่จะแบบหันค่อยๆดูว่าใช่ไหม
อ๋อ
หรือสิ่งที่เราคิดไหมแล้วคือตอนนั้นในใจก็คือแบบ ก็กลัวแต่ก็ลูกก็อยู่ตรงนั้นหรือ
อืม
อีกมุมนึงหนูก็คิดว่าใครแอบเข้าบ้านเราหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่าเราอยู่คนเดียว
ลูกเราอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า คือยังไงก็ให้ดีเราก็ อะไรที่มันแปลกปลอมที่ไม่ใช่เราเราก็ไม่อยากให้เข้ามาใกล้อะเนาะอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วอ่าไงเชิญ
แล้ว ค่ะแล้วน้องอ่ะพอโตมาน้องก็จะชอบแบบ มองมอง เขาเรียกไงอะมองบน มอง เห็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยมีใครเห็นคือสิ่งลี้ลับ
อืม
อ่าน้องก็จะทัก
มองอากาศแต่ดูมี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 เป้าหมาย
ใช่ค่ะแล้วก็พอโตมาในระดับหนึ่งที่เขาพยายอ่าสื่อเราได้อะน้องคนเนี้ยเขาก็จะบอกว่ามีคนอยู่กับเขานะ
อืม
มีแม่
อืม
อ่า ซึ่งไม่ใช่หนู ใช่แล้วก็น้องก็จะชอบเห็นแบบ เห็นคนอื่นอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูอะ ย้ายบ้านบ่อย
อายุเท่าไหร่เนี่ย ลูก
หนูตอนนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ลูกอะ
ตอนนี้เก้าขวบค่ะ
แล้วแล้วน้องคนที่บอกเห็นเอ่อเห็น เดินไปแล้วเห็นเชอชี้ ที่บอกตอนแรกอะ
สิบขวบค่ะคนโตใช่หนูมีลูกหนูมีลูกทั้งหมดสามคนตอนนี้
อ๋อคนโต อื ม
ใช่ค่ะส่วนคนกลางเนี่ยคนคนที่หนูเล่าที่ว่าคลอดก่อนกำหนดอะค่ะเขาจะเห็นสิ่งสิ่งลี้ลับอะบ่อย
อืม
ใช่ก็เลยยกให้เป็นลูกพระ
อ๋อ
ใช่ค่ะพอโตมา น้องเริ่มพูดเราก็จะกลัวว่าลูกเราไม่ปกติไหม
อ่า
ใช่
นี่ก็เป็น เรื่องหนึ่งที่เจอมาเชื่อไหมเรื่องนี้
ถามว่าเชื่อไหมเชื่อค่ะเพราะหลังจากนั้นหนูก็ เห็นมาบ่อยๆใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อืม ของถ้ามันมีจริงเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็มี
ใช่
อืมก็เหมือนเชือกอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราจะเชื่อว่าเป็นงู เราจะรู้สึกมันเป็นงูแต่เชือกมันก็ไม่เป็นงูให้ได้ตามความเชื่อ
ใช่
เพราะฉะนั้นความจริงก็คือความจริงอยู่วันนี้ค่ำถ้ามันจะมีจริงเนาะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมก็เราก็ดู
ค่ะ
ไปกันแล้วกันนะครับ คือเรา รายการคืนเล่าผีนะฮะก็เชิญผู้ที่มีประสบการณ์มาเล่านะครับ ร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเลยนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงนะครับก็อาจจะมี บางคนนี่เราไม่ได้มีการนัดแนะหรือมีการเตรียมกันตั้งแต่ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีบางบางทีก็อาจจะมีผสมมากันแต่ ร้อยละเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยครับเป็นเรื่องจริงนะครับก็จริงตามอะไรฮะไม่ใช่จริงตามความเชื่อผมนะแต่จริงตามหลักฐานที่ที่เขามีปรากฏเอาไว้นะครับเพราะสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ผมธวัชชัยธีรบัญชาสกุลและน้อง
ป๊อปค่ะธนัญญาค่ะ
ทัน ธนัญญา <laughs> ชื่อเรียกยากจริงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ความเชื่อว่าเด็กทุกคนเกิดมาต้องมีแม่ซื้อประจำวันเกิดคอยดูแล แม่ซื้อแต่ละคนจึงมีลักษณะนิสัยแตกต่างกันไป บางตนก็ดี บางตนก็ชอบแกล้งเด็กตามความเชื่อ จึงมีพิธีไม่ให้แม่ซื้อสำแดงเดชให้โทษแก่ทารก ด้วยการทำพิธีที่เรียกว่าพิธีบำบัดพิษแม่ซื้อ โดยผู้ทำพิธีจัดเครื่องทำบัตรผีขึ้นมากระทงหนึ่ง ในกระทงจะใส่ของกินต่างๆ เช่น ข้าว น้ำ กุ้งผ้า ปลาย้ำ และตุ๊กตาดินรูปผู้หญิงนั่งพับเพียบประคองเด็กอยู่ในตัก เมื่อเจ้าพิธีกล่าวคำในพิธีจบ ก็จะหักหัวตุ๊กตาให้หลุดออก เสมือนให้แม่ซื้อเอาไปเล่นแทนได้ เด็กก็ไม่เจ็บป่วยจากการรบกวนของแม่ซื้ออีก สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น